สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับหลังจากที่ห่างหายกันไปพอสมควรนะประมาณ 4-5 วันนะถึงเกือบอาทิตย์นะเพราะว่าติดภารกิจในส่วนของหน้าร้านอยู่นะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะล้อมือสองของเราก็ มีบ้างนะครับแล้วก็อาจจะ มีในส่วนของ เป็นมือสองที่แบบว่า เทิร์นมาแล้วขายส่งต่อพ่อค้าเลยเราอาจจะไม่ได้รีวิวนะช่วงนี้แต่วันนี้มีหลุดมาชุดหนึ่งนะมีล้อ ขอบ20นะครับแล้วก็เป็นล้อมือสองแต่ทางร้านเราเนี่ยจัดให้เป็น ยางเนี่ยยางเดิมที่ลูกค้ามาเทิร์นเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะ เราเลยทิ้งไปแล้วนะครับยางนะทิ้งไปแล้วแล้วเราก็เลยจับยาง ใหม่รัดไปเลยครับเป็น ยี่ห้อ อะไรนะ Deestone นะครับ Deestone สตอมนะครับขนาดยางก็2656 265 50นะขอบ20 Deestone สตอมปี22นะครับปี22โอ้โหแบบเอายางใหม่มาให้เลยนะ รัดยางใหม่ให้ไร้ตำหนิเลยครับปี22มีประกันด้วยครับยางไทยรับประกัน4 เดือนครับหรือ120 วันนั่นเองครับโอ้โหบอกเลยล้อมือ2ยางใหม่ครับวันนี้นะก็ล้อเป็นล้อแท้ LENSO RTG ครับเป็นมือ2นะครับย้ำนะ6รู139นะก็เกลือไม่มีครับโดยรวมนะเกลือไม่มีเลยทุกวงนะสวยๆนะแต่ก็มีรอย ตามการใช้งานครับเนี่ยมีรอยเบียดบ้างนะครับเพราะว่าล้อเป็นมือ2นะคุณลูกค้านะเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมเอ่ยเห็นไหม ก็เป็นมือ2ก็มีรอยบ้างตามการใช้งานครับในส่วนของตัวนี้ บอกเลยนะฮะ ก้าน มีเบียดบ้างนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูทั้ง4วงเลย ดูหน่อยตากล้อง4วงเป็นไง มีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับตามการใช้งานครับไม่มีรุ่งไม่มีซ่อมครับสีเดิมๆมีเบียดบ้างครับเนี่ยเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับตามขอบก้านนิดนึง เป็นล้อมือสองอันนี้ต้อง เรียนลูกค้าอย่างนี้ว่าเป็นล้อมือสองนะฮะนี่ บ้างครับนี่ โอเคก็ประมาณนี้ส่วน สีด้านหลังไม่มีซ่อมไม่มีดุ้งแน่นอนครับก็ จัดไปครับถูกๆเลยนะราคานี้รีบๆเลยครับนานๆมาทีนะ RTG LENSO นะมีคนเรียกร้องมาเยอะวันนี้จัดให้แล้วครับก็ล้อพร้อมยาง เอาไปถูกๆเลยครับ 27,000 บาทเท่านั้นครับก็โอ้โหฝากไว้ด้วยนะ 27,000 บาทนะโอ้โหราคาโคตรได้นะปกติเนี่ยเกือบ 30,000 หรือ 30,000 นิดๆแน่นอนครับวันนี้ 27,000 บาทนะครับราคาถูกแล้วยังไม่พอเรายังมีของแถมด้วยนะครับก็ครอบเบรก1คู่เลือกสีได้ครับแล้วก็ครอบดุมนะครับให้4ล้อเลยนะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะสำหรับสีม่วงตัวนี้อยากได้สีอื่นเราก็มีครับที่ร้านนะปลอกกันสั่นนะครับรถรุ่นใดใช้ปลอกกันสั่นครับ1คู่แล้วก็น็อตสี24ตัวหรือ1กล่องนะครับเลือกสีได้เลยนะครับก็มาที่ร้านเรารับเทิร์นฟรีนะครับนะ รับเทิร์นนะครับ <laughs> ส่งฟรีนะครับพูดผิดนะโอ้โหไม่ได้รีวิวนานนะครับลิ้นพันกันเลยนะฮะก็ตจวจะส่งฟรีนะราคา 27,000 ของแถมก็อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็มาที่ร้าน ใส่ถ่วงให้ฟรีแล้วก็รับ turn นะถ้าลูกค้าวิ่งมาเนี่ยมีล้อ turn เนี่ยราคาก็จะลงอีกนะจาก 27,000 ก็จะลงอีกสมมติว่า turn ให้ 7,000 ลูกค้าจ่ายแค่ 20,000 โอ้โห 20,000 ได้ล้อแท้มือ 2 ยางใหม่ ล้อไทยยางไทยนะครับใช้งานคุ้มๆยาวนานโคตรๆเลยบอกเลยนะก็สุดพิเศษคุ้มๆมากครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 27,000 บาทครับก็วันนี้รีวิวเดียวๆชุดเดียวเลยครับนะก็รีวิวจะๆเลยนะฮะรีวิวชุดเดียวก็ฝากไว้ด้วยนะร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเปิดทำการทุกวันครับ8 โมงถึง2 ทุ่มครับก็ สำรองคิวก็โทรมาได้เลยครับหัวมุมบนด้านขวานะ 0837695438 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้นะขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะแล้วพบกับวิดีโอ คลิปมือ2ล้อมือ2ครั้งหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ